สวัสดีครับ มาพบกับรีวิวตอนที่สองนะครับ หลังจากที่เราใช้งานได้ประมาณ ห้า เดือนนะครับ ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มีความรู้เรื่องยางเลยนะครับ ก็จะเป็นการรีวิวสำหรับคนที่ใช้งานจริงๆนะครับ ซึ่งรีวิวนี้อาจจะไม่ตรงกับความรู้สึกของหลายๆคนนะครับ แต่ว่าผมจะมาพูดให้ฟังในทีละข้อนะครับ ว่าข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไรนะครับ เราเริ่มมาที่ข้อเสียก่อนเลยนะครับ หลังจากที่ใช้มาได้ ห้า เดือนนะครับ สังเกตดูตัวอักษรสีขาวนี่นะครับ ซึ่งครั้งแรกผมเข้าใจว่าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ หมายถึงตัวอักษรสีขาวจะเป็นเนื้อสีขาวเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ รอยปีนฟุตบาทนี่ก็ทำให้ตัวหนังสือหายไปเลยนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นการพ่นหรือว่าเขาเรียกอะไร เหมือนสกรีนนะครับ เข้าไปเฉยๆ สำหรับข้อเสียข้อที่สองนะครับ ช่วงที่ผ่านมาก็จะเป็นหน้าฝนเนาะ ยางเดิมเวลาลุยน้ำหนักๆ ทิศทางของน้ำจะกระจายออกด้านข้างทั้งหมดนะครับ ส่วนยางใหม่เนี่ยในความรู้สึกผม เวลาลุยน้ำหนักๆนะครับ มัน มันเหมือน ทิศทางของการกระจายน้ำอะครับ มันโหมเข้าหน้ารถกระจกทั้งหมดเลย ทำให้เวลาแบบลุยน้ำหนักๆ มันต้องปัดกระจกให้เร็วอะครับ ไม่งั้นคือแบบลงข้างทางได้แน่นอน ซึ่งมันมองอะไรไม่เห็นเลยในช่วงที่ลุยน้ำหนักๆ เพราะก่อนเปลี่ยนไม่เคยมีปัญหาอย่างนี้เลย แต่พอเปลี่ยนยางเส้นนี้แล้ว แล้วเป็นปัญหานี้เกิดขึ้นครับ สำหรับปัญหาอื่นๆนะครับ ยังไม่เจอนะ ต่อมาเรามาดูในข้อที่ดีกันบ้างนะครับ ในเรื่องของเสียงนะครับ ผมรู้สึกว่าค่อนข้างเงียบมากเลยนะครับ ก็จะมีแต่เสียงเครื่องยนต์นะครับ ที่เราได้ยิน แล้วก็เสียงลมภายนอกนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการเข้าโค้งนะครับ ซึ่งยางตัวนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับ ไม่มีอาการหลุดโค้งให้เห็นเลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ ซึ่งผมเปรียบเทียบอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ สำหรับการเปลี่ยนยางใหม่นี้ก็ถือว่าประหยัดลง นิดนึงครับ ซึ่งในสิ่งที่กล่าวมานี้ก็จะเป็นความรู้สึกในการขับขี่ของผมนะครับ ที่เป็น การรีวิวจากคนที่ใช้งานจริงนะครับ ที่ไม่มีความรู้เรื่องยางนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีหลักการอะไรมากมายนะครับ ก็จะใช้ความรู้สึกล้วนๆนะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วผมมองว่ายางรุ่นนี้นะครับ ในราคาหมื่นต้นๆถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ แต่แอบผิดหวังในเรื่องของ เอ่อ ตัวอักษรสีขาวนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง อาจจะด้วยความไม่รู้นะครับ ซึ่ง มันสามารถลอกได้นะครับ อาจจะล้างไปนานๆ หรือว่าใช้งานไปนานๆเนี่ยครับ ตัวอักษรสีขาวอาจจะหายไปได้เลย สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหายางนะครับ ยางรุ่นนี้สามารถเป็นตัวเลือกหนึ่งให้เพื่อนๆได้เลยนะครับ สำหรับราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งคุณภาพไม่ได้น้อยเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ วิชาการหรือหลักการหรือว่าศัพท์เทคนิคอาจจะไม่มีนะครับ ก็ใช้ความรู้สึกล้วนๆนะครับ ไงฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า ถ้าใครอยากให้รีวิวอะไรหรือสอบถามนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ